สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา สอนวิธีการพิจารณาเหรียญเจ้าสัวสองนะครับนะปีสองห้าสามห้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะจัดสร้างทั้งหมดสี่เนื้อนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ นะครับวิธีการพิจารณานะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกตำหนินะครับดูตามผมเลยนะครับอันดับแรกนะครับส่องหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับ นี่ส่องไปที่หน้าของหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปเรามาดูตำหนินะครับ ตำหนินะครับตำหนิที่หนึ่งนะครับนี่เห็นตรงนี้ไหม บนบ่าหลวงพ่อเนี่ยข้างๆหูเนี่ยเนี่ยตรงพื้นเหรียญเนี่ย จะมีหลุมพี่เนี่ยจะมีหลุม เห็นไหมเห็นไหม จะมีหลุมพี่เนี่ยเนี่ยตรงบ่าอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจะมีหลุมอันนี้คือตำหนิที่หนึ่งนะครับตำหนิที่สองครับ ตรงบนซุ้มนะครับจะมีเม็ดไข่ปลากลมๆพี่กลมๆคมๆเลยนะครับนี่ นี่เม็ดนี้ครับกลมๆคมๆเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ แขนของหลวงพ่อนะครับนี่แขนตรงนี้นะครับ แขนตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะ จะวิ่งแตกทะลุซุ้มไปเลยจะเป็นเส้นแตกทะลุซุ้มเลยนะครับ จะเป็นเส้นแตกทะลุซุ้มไปเลยนะครับ เนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับทะลุซุ้มไปเลย นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับนี่นะครับวิ่งทะลุซุ้มไปเลยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับมีทุกเหรียญนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราก็มาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราพลิกมานะครับก็ดูโดยรวมครับนี่นะครับ ดูโดยรวมนะครับ นี่ดูตัวหนังสือนะครับจะคมมากนะครับจะคมมากนี่คมๆเลยนะครับ ตัวหนังสือชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยนะครับ จะคมมากนะครับ คมๆเลยนะครับหูเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับหูเหรียญนี่ นี่นะครับหูเหรียญ อ่านี่นะครับ อ่าชัดละ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับเรามาดูโค้ดพี่นะครับนี่โค้ดข้างหลัง โค้ดครับ นี่โค้ดต้องเป็นแบบนี้พี่ อ่ะชัดละนะครับ นี่นะครับโค้ดนะครับ นี่ข้างในนะครับจะมีเสี้ยนเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะ เห็นไหม ข้างใน ข้างในโคนนะครับจะมีเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนนะครับ ต้องมีนะครับเนี่ยเห็นไหมคมมากนะครับ เส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับเหรียญเหรียญนี้ก็พิเศษนะครับมีจานของหลวงปู่เจือนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้พิเศษนะครับ มีจานของหลวงปู่เจือด้วยนะครับ ต่อไปพลิกมาที่ขอบตัดนะครับขอบตัดนะครับ นี่นะครับขอบตัดนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะพี่จุดจ่ายตังเลยนะอันนี้นะครับจบแล้วนะพี่นะครับจบแล้วนะครับ นี่จุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับจะมีรอยเว้าพี่จะมีรอยเว้านะครับตรงขอบเหรียญนะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับรอยตรงนี้นะพี่นะครับรอยเว้านะครับเหมือนหลุมลงไปนะพี่เป็นเหมือนหลุมลงไปนะครับ ข้างๆนะพี่ข้างๆต้องเป็นเส้นประกบแบบนี้นะครับ ข้างๆต้องเป็นเส้นประกบแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมจะมีเส้นประกบนะครับข้างต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่จุดที่ผมบอกนะครับตรงกลางนะพี่ตรงกลางนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็น เนี่ย จะเป็นเหมือนรอยหลุมลงไปนะครับเป็นทุกเหรียญนะพี่นะครับมาดูข้างนี้มั่งพี่ นี่นะครับข้างข้างนี้ก็จะมีสองเนี่ยตรงนี้นะพี่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง จะมีหลุมพี่มีทุกเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมพี่หนึ่งสอง หนึ่งสองเราเป็นข้างประกบแบบนี้นะพี่เป็นข้างประกบแบบนี้นะครับ ตูดพี่นี่ตูด เป็นตะไบอย่างนี้พี่ นี่เป็นตะไบอย่างนี้นะครับ เป็นตะไบนะพี่นะครับพี่จำเอานะเป็นตะไบเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้นะครับนี่ธรรมชาติแท้เลยครับอย่าพี่ๆท่านใดนะครับมีเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นแบบที่ผมบอกนะครับหรือถ้าไม่แน่ใจนะครับก็ ส่งรูป หาเราได้ที่นี่เลยนะครับ ไลน์ at เอ็น ยู ที เก้าเก้าเก้า นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับนำหน้านะ นะครับก็แอดมาส่งรูปพระนะครับเราทางเรายินดีรับเช่านะครับ หลักหมื่นนะครับนะครับหลักหมื่นนะครับ ก็หรือจะเป็นพระเครื่องของ รุ่นอื่นนะครับ ก็ลองส่งมาดูนะครับ ยังไงก็ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ